เสียงอ่านพระไตรปิฎกฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัยชุดเก้าสิบเอ็ดเล่ม พิมพ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เล่มที่เก้าหน้า สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ถึง สี่ร้อยสี่สิบเก้า ภิกขุนีขันธกะ เรื่อง พระนางมหาประชาบดีโคตมี โดยสมัยนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณนิโครธาราม เขตกรุงกบิลพัส ในสักกะชนบท ครั้งนั้น พระนางมหาประชาบดีโคตมี เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ถวายบังคมแล้วได้ยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่งครั้นแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ขอประทานวโรกาสพระพุทธเจ้าข้า ขอสตรีพึงได้ออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต ในพระธรรมวินัยที่พระตถาคตประกาศแล้วพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสห้ามว่า อย่าเลยโคตมีเธออย่าชอบใจการที่สตรีออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต ในธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้วเลย แม้ครั้งที่สองแม้ครั้งที่สาม พระนางมหาประชาบดีโคตมี ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าขอประทานวโรกาสพระพุทธเจ้าข้าขอสตรีพึงได้ออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตในพระธรรมวินัยที่พระตถาคตประกาศแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสห้ามว่า อย่าเลยโคตมีเธออย่าชอบใจการที่สตรีออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตในธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้วเลย ครั้งนั้น พระนางมหาประชาบดีโคตมีทรงน้อยพระทัยว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ทรงอนุญาตให้สตรีออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต ในพระธรรมวินัยที่พระตถาคตประกาศแล้วมีทุกข์เสียพระทัย มีพระพักตร์นองด้วยน้ำพระเนตรทรงกันแสง พลางถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้าทำประทักษิณเสด็จกลับไป ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ในกรุงกบิลพัส ตามพระพุทธาภิรมย์ แล้วเสด็จหลีกจาริกทางพระนครเวสาลีเสด็จจาริกโดยลำดับ ถึงพระนครเวสาลี ข่าวว่า พระองค์ประทับอยู่ที่กูตาคารศาลาป่ามหาวันเขตพระนครเวสาลีนั้น ครั้งนั้น พระนางมหาประชาบดีโคตมี ให้ปรงพระเกศา ทรงพระภูษาย้อมฝาด พร้อมด้วยนางสากิยานีมากด้วยกันเสด็จหลีกไปทางพระนครเวสาลี เสด็จถึงเมืองเวสาลี กูตาคารศาลา ป่ามหาวันโดยลำดับ เวลานั้นพระนางมีพระบาททั้งสองพอง มีพระวรกายเกลือกกั้วด้วยธุลี มีทุกข์เสียพระทัย มีพระพักตร์นองด้วยน้ำพระเนตร ได้ประทับยืนกันแสงอยู่ที่ซุ้มพระทวารภายนอก ท่านพระอานนท์ได้เห็นพระนางมหาประชาบดีโคตมี มีพระบาททั้งสองพอง มีพระวรกายเกือกกั้วด้วยธุลี มีทุกข์เสียพระทัย มีพระพักตร์นองด้วยน้ำพระเนตร ประทับยืนกันแสงอยู่ที่ซุ้มพระทวารภายนอก ครั้นแล้วได้ถามว่า ดูก่อนโคตมี เพราะเหตุไร พระนางจึงมีพระบาททั้งสองพอง มีพระวรกายเกลือกกลั้วด้วยธุลี มีทุกข์เสียพระทัย มีพระพักตร์ชุ่มด้วยน้ำพระเนตร ประทับยืนกันแสงอยู่ที่ซุ้มพระทวารภายนอก พระนางตอบว่า พระอานนท์เจ้าข้า เพราะพระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ทรงอนุญาตให้สตรีออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต ในธรรมวินัยที่พระตถาคตประกาศแล้ว พระอานนท์กล่าวว่า ดูก่อนโคตมี ถ้าเช่นนั้น พระนางจงรออยู่ที่นี่แหละสักครู่หนึ่ง จนกว่าอาตมาจะทูลขอพระผู้มีพระภาคเจ้า ให้สตรีออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต ในพระธรรมวินัยที่พระตถาคตประกาศแล้ว ครั้งนั้นท่านพระอานนท์เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ถวายบังคมนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง แล้วกราบทูลว่า พระพุทธเจ้าข้า พระนางมหาประชาบดีโคตมีนั้น มีพระบาททั้งสองพอง มีพระวรกายเกลือกกั้วด้วยธุลี มีทุกข์เสียพระทัย มีพระพักตร์นองด้วยน้ำพระเนตร ประทับยืนกันแสงอยู่ที่ซุ้มพระทวารภายนอก ด้วยน้อยพระทัยว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ทรงอนุญาตให้สตรีออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต ในพระธรรมวินัยที่พระตถาคตประกาศแล้ว ขอประทานวโรกาส ขอสตรีพึงได้การออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต ในพระธรรมวินัยที่พระตถาคตประกาศแล้ว พระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสห้ามว่า อย่าเลยอานนท์ เธออย่าชอบใจ การที่สตรีออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต ในธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้วเลย แม้ครั้งที่สอง ท่านพระอานนท์ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ขอประทานวโรกาส ขอสตรีพึงได้การออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต ในพระธรรมวินัยที่พระตถาคตประกาศแล้ว พระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสห้ามว่า อย่าเลยอานนท์ เธออย่าชอบใจการที่สตรีออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต ในธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้วเลย แม้ครั้งที่สาม ท่านพระอานนท์ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ขอประทานวโรกาสขอสตรีพึงได้การออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตในพระธรรมวินัยที่พระตถาคตประกาศแล้วพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสห้ามว่า อย่าเลยอานนท์เธออย่าชอบใจการที่สตรีออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตในธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้วเลย ครั้งนั้นท่านพระอานนท์คิดว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ทรงอนุญาตให้สตรีออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต ในพระธรรมวินัยที่พระตถาคตประกาศแล้ว ไฉนหนอเราพึงทูลขอพระผู้มีพระภาคเจ้าให้สตรีออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตในพระธรรมวินัยที่พระตถาคตประกาศแล้วโดยปริยายสักอย่างหนึ่ง จึงทูลถามว่า พระพุทธเจ้าข้าสตรีออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตในพระธรรมวินัยที่พระตถาคตประกาศแล้ว ควรหรือไม่เพื่อทำให้แจ้งแม้ซึ่งโสดาปัตติผล สกิทาคามิผล อนาคามิผล หรืออรหัตตผลพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อนอานนท์สตรีออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตในธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้วควรเพื่อทำให้แจ้งแม้ซึ่งโสดาปัตติผลสกิทาคามิผล อนาคามิผล หรืออรหัตตผล พระอานนท์กราบทูลว่า พระพุทธเจ้าข้าถ้าสตรีออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตในพระธรรมวินัยที่พระตถาคตประกาศแล้ว ควรเพื่อทำให้แจ้งแม้ซึ่งโสดาปัตติผลสกิทาคามิผล อนาคามิผล อรหัตตผลได้พระพุทธเจ้าข้า พระนางมหาประชาบดีโคตมีพระมาตุฉาของพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงมีอุปการะมากทรงประคับประคองเลี้ยงดูทรงถวายขีระธาราเมื่อพระชนนีสวรรคต ได้ให้พระผู้มีพระภาคเจ้าเสวยขีระธาราขอประทานวโรกาสขอสตรีพึงได้การออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตในพระธรรมวินัยที่พระตถาคตประกาศแล้วพระพุทธเจ้าข้า ครุธรรมแปดประการ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสถามว่า ดูก่อนอานนท์ถ้าพระนางมหาประชาบดีโคตมี ยอมรับครุธรรมแปดประการข้อนั้นแหละจงเป็นอุปสัมปทาของพระนางคือ หนึ่ง ภิกษุณีอุปสมบทแล้วหนึ่งร้อยปีต้องกราบไหว้รุกรับทำอัญชลีกรรมสามีจิกรรมแก่ภิกษุที่อุปสมบทในวันนั้น ทำแม้นี้ภิกษุณีต้องสักการะเคารพนับถือบูชาไม่ละเมิดตลอดชีวิต สอง ภิกษุณีไม่พึงอยู่จำพรรษาในอาวาสที่ไม่มีภิกษุ ทำแม้นี้ภิกษุณีต้องสักการะ เคารพ นับถือ บูชา ไม่ละเมิดตลอดชีวิต สาม ภิกษุณีต้องหวังทำสองประการคือ ถามวันอุโบสถหนึ่ง เข้าไปฟังคำสั่งสอนหนึ่ง จากภิกษุสงฆ์ทุกกึ่งเดือน ทำแม้นี้ภิกษุณีต้องสักการะ เคารพ นับถือ บูชา ไม่ละเมิดตลอดชีวิต สี่ ภิกษุณีอยู่จำพรรษาแล้ว ต้องปวารณาในสงฆ์สองฝ่ายโดยสถานทั้งสามคือ โดยได้เห็น โดยได้ยิน หรือโดยรังเกียจ ทำแม้นี้ ภิกษุณีต้องสักการะ เคารพ นับถือ บูชา ไม่ละเมิดตลอดชีวิต ห้า ภิกษุณีต้องทำที่หนักแล้ว ต้องประพฤติปักขมานัตในสงฆ์สองฝ่าย ทำแม้นี้ ภิกษุณีต้องสักการะ เคารพ นับถือ บูชา ไม่ละเมิดตลอดชีวิต หก ภิกษุณีต้องแสวงหาอุปสัมปทาในสงฆ์สองฝ่าย เพื่อสิกขมานาผู้มีสิกขาอันศึกษาแล้วในธรรมหกประการ ครบสองปีแล้ว ทำแม้นี้ภิกษุณีต้องสักการะ เคารพ นับถือ บูชา ไม่ละเมิดตลอดชีวิต เจ็ด ภิกษุณีไม่พึงด่า บริภาษภิกษุ โดยปริยายอย่างใดอย่างหนึ่ง ทำแม้นี้ภิกษุณีต้องสักการะ เคารพ นับถือ บูชา ไม่ละเมิดตลอดชีวิต แปด ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ปิดทางไม่ให้ภิกษุณีทั้งหลาย สอนภิกษุ เปิดทางให้ภิกษุทั้งหลาย สอนภิกษุณี ทำแม้นี้ ภิกษุณีต้องสักการะ เคารพ นับถือ บูชา ไม่ละเมิดตลอดชีวิต ดูก่อนอานนท์ ก็ถ้าพระนางมหาประชาบดีโคตมี ยอมรับครุธรรมแปดประการนี้ ข้อนั้นแหละจงเป็นอุปสัมปทาของพระนาง ครั้งนั้น ท่านพระอานนท์เรียนครุธรรมแปดประการ ในสำนักพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วเข้าไปหาพระนางมหาประชาบดีโคตมี ชี้แจงว่า พระนางโคตมี ถ้าพระนางยอมรับครุธรรมแปดประการ ข้อนั้นแหละจักเป็นอุปสัมปทาของพระนางคือ หนึ่ง ภิกษุณีอุปสมบทแล้วหนึ่งร้อยปี ต้องกราบไหว้ รุกรับ ทำอัญชลีกรรม สามีจิกรรม แก่ภิกษุที่อุปสมบทในวันนั้น ทำแม้นี้ภิกษุณีต้องสักการะ เคารพ นับถือ บูชา ไม่ละเมิดตลอดชีวิต สอง ภิกษุณีไม่พึงอยู่จำพรรษาในอาวาสที่ไม่มีภิกษุ ธรรมแม้นี้ภิกษุณีต้องสักการะเคารพนับถือบูชา ไม่ละเมิดตลอดชีวิต สาม ภิกษุณีต้องหวังธรรมสองประการคือ ถามวันอุโบสถหนึ่งเข้าไปฟังคำสั่งสอนหนึ่ง จากภิกษุสงฆ์ทุกกึ่งเดือน ธรรมแม้นี้ภิกษุณีต้องสักการะเคารพนับถือบูชา ไม่ละเมิดตลอดชีวิต สี่ ภิกษุณีอยู่จำพรรษาแล้วต้องปวารณาในสงฆ์สองฝ่าย โดยสถานทั้งสามคือ โดยได้เห็นโดยได้ยินหรือโดยรังเกียจ ธรรมแม้นี้ภิกษุณีต้องสักการะเคารพนับถือบูชา ไม่ละเมิดตลอดชีวิต ห้า ภิกษุณีต้องทำที่หนักแล้วต้องประพฤติปักขมานัตในสงฆ์สองฝ่าย ธรรมแม้นี้ภิกษุณีต้องสักการะเคารพนับถือบูชา ไม่ละเมิดตลอดชีวิต หก ภิกษุณีต้องแสวงหาอุปสัมปทาในสงฆ์สองฝ่ายเพื่อสิกขมานาผู้มีสิกขาอันศึกษาแล้วในธรรมหกประการ ธรรมแม้นี้ภิกษุณีต้องสักการะเคารพนับถือบูชาไม่ละเมิดตลอดชีวิต เจ็ด ภิกษุณีไม่พึงด่าบริพาทภิกษุโดยปริยายอย่างใดอย่างหนึ่ง ธรรมแม้นี้ภิกษุณีต้องสักการะเคารพนับถือบูชา ไม่ละเมิดตลอดชีวิต แปด ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ปิดทางไม่ให้ภิกษุณีทั้งหลายสอนภิกษุ เปิดทางให้ภิกษุทั้งหลายสอนภิกษุณี ธรรมแม้นี้ ภิกษุณีต้องสักการะเคารพนับถือบูชาไม่ละเมิดตลอดชีวิต พระนางโคตมี ถ้าพระนางยอมรับครุธรรมแปดประการนี้ข้อนั้นแหละจักเป็นอุปสัมปทาของพระนาง พระนางมหาประชาบดีโคตมีกล่าวว่า ข้าแต่ท่านพระอานนท์ ดิฉันยอมรับครุธรรมแปดประการนี้ไม่ละเมิดตลอดชีวิต เปรียบเหมือนหญิงสาวหรือชายหนุ่มที่ชอบแต่งกาย อาบน้ำสระเกล้าแล้วได้พวงอุบลพวงมะลิหรือพวงลำดวนแล้ว พึงประคองรับด้วยมือทั้งสองตั้งไว้เหนือเศียรเกล้าฉะนั้น พรหมจรรย์ไม่ตั้งอยู่นาน ครั้งนั้นท่านพระอานนท์เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถวายบังคมนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง แล้วได้กราบทูลว่า พระพุทธเจ้าข้า พระนางมหาประชาบดีโคตมียอมรับครุธรรมแปดประการแล้วพระมาตุฉาของพระผู้มีพระภาคเจ้า อุปสมบทแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อนอานนท์ก็ถ้าสตรีจักไม่ได้ออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตในธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้ว พรหมจรรย์จักตั้งอยู่ได้นาน สัทธรรมจะพึงตั้งอยู่ได้ตลอดพันปี ก็เพราะสตรีออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตในธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้ว บัดนี้พรหมจรรย์จักไม่ตั้งอยู่ได้นานสัทธรรมจักตั้งอยู่ได้เพียงห้าร้อยปีเท่านั้น ดูก่อนอานนท์ สตรีได้ออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตในธรรมวินัยใด ธรรมวินัยนั้นเป็นพรหมจรรย์ไม่ตั้งอยู่ได้นาน เปรียบเหมือนตระกูลเหล่าใดเหล่าหนึ่งที่มีหญิงมากมีชายน้อย ตระกูลเหล่านั้นถูกพวกโจรลักทรัพย์กำจัดได้ง่าย อีกประการหนึ่งเปรียบเหมือนหนอนขยอกที่ลงในนาข้าวสาลีที่สมบูรณ์นาข้าวสาลีนั้นไม่ตั้งอยู่ได้นาน อีกประการหนึ่งเปรียบเหมือนเพลี้ยที่ลงในไร่อ้อยที่สมบูรณ์ ไร่อ้อยนั้นไม่ตั้งอยู่ได้นาน ดูก่อนอานนท์ บุรุษกั้นทำนบแห่งสระใหญ่ไว้ก่อน เพื่อไม่ให้น้ำไหลไป แม้นฉันใด เราบัญญัติครุธรรมแปดประการแก่ภิกษุณี เพื่อไม่ให้ภิกษุณีละเมิดตลอดชีวิต ฉันนั้นเหมือนกัน ครุธรรมแปดประการของภิกษุณีจบ พุทธานุญาตให้อุปสมบทภิกษุณี ครั้งนั้น พระมหาประชาบดีโคตมีเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ถวายบังคมได้ยืนณที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้วกราบทูลว่าพระพุทธเจ้าข้าหม่อมฉันจะปฏิบัติในนางสากิยานีพวกนี้อย่างไร ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงชี้แจงให้พระนางมหาประชาบดีโคตมี เห็นแจ้งสมาทานอาจหารร่าเริงด้วยธรรมีกถาแล้วทีนั้น พระนางมหาประชาบดีโคตมีผู้อันพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงชี้แจงให้เห็นแจ้งสมาทานอาจหารร่าเริงด้วยธรรมีกถาแล้ว จึงถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้าทำประทักษิณกลับไป ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทำธรรมีกถาในเพราะเหตุเป็นเขามูลนั้น ในเพราะเหตุแรกเกิดนั้นแล้วรับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตให้ภิกษุทั้งหลายอุปสมบทภิกษุณี ครั้งนั้นภิกษุณีเหล่านั้นได้กล่าวกับพระมหาประชาบดีโคตมีว่า พระแม่เจ้ายังไม่ได้อุปสมบท แต่พวกดิฉันอุปสมบทแล้ว เพราะพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงบัญญัติไว้อย่างนี้ว่า ภิกษุทั้งหลายพึงให้อุปสมบทภิกษุณี ลำดับนั้น พระมหาประชาบดีโคตมีเข้าไปหาท่านพระอานนท์ อภิวาทแล้วได้ยืนณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง แล้วกล่าวว่า ท่านพระอานนท์ ภิกษุณีเหล่านั้นพูดกับดิฉันอย่างนี้ว่า พระแม่เจ้ายังไม่ได้อุปสมบท แต่พวกดิฉันอุปสมบทแล้ว เพราะพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงบัญญัติไว้อย่างนี้ว่า ภิกษุทั้งหลายพึงให้อุปสมบทภิกษุณี ครั้งนั้น ท่านพระอานนท์เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ถวายบังคมนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้วกราบทูลว่า พระพุทธเจ้าข้าพระมหาประชาบดีโคตมีกล่าวอย่างนี้ว่า ท่านพระอานนท์ภิกษุณีพวกนี้พูดกับดิฉันอย่างนี้ว่า พระแม่เจ้ายังไม่ได้อุปสมบทแต่พวกดิฉันอุปสมบทแล้ว เพราะพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงบัญญัติไว้อย่างนี้ว่า ภิกษุทั้งหลายพึงให้อุปสมบทภิกษุณี พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อนอานนท์ พระมหาประชาบดีโคตมีรับครุธรรมแปดประการแล้วในการใด พระนางชื่อว่าอุปสมบทแล้วในการนั้นทีเดียว จบ